สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกรวยไม่เลิกนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะ พับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปนะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้น จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่นะคะ ในแบบนี้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มานะคะ ดึงไล่มาให้กระชับเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ จับสอดลอดสามเส้นไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมาค่ะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีฟ้าไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกัน นี่นะคะ สอดไป แบบนี้ ค่ะ นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นะคะ นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดบนปลายริบบิ้นไปนะคะสอดลอดสามเส้นไป นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมาค่ะ จับริบบิ้นมานะคะนี่นะพับลงมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะ นะดึงมาแบบนี้ค่ะ จับมานะคะสอดลงรูนี้ จับมาตรงๆเลยนะคะ สอดลงมาเนี่ยค่ะ ดันกลีบขึ้นไป ดึงมาแบบนี้ นะคะดึงลงมา เส้นสุดท้ายนะคะต้องสอดลงด้านหลังเลยนะ กลีบแรกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงมา เอาเส้นสีขาวนะคะดันขึ้นด้านบนนี่ค่ะพับลงมานี่นะคะ สอดลงไป เห็นไหมคะ เราจะได้แบบนี้ นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย ให้เหลือพอสอดนะคะ สองจุดห้าถึงสาม เซนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วพับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกรวยไม่เลิกนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ